สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็น กันดั้มนะครับ high grade นะฮะ GUNDAM ZERACHIEL นะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Build Driver Break นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ต่อไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำรีวิวมาให้ดูนะ คือสำหรับตัว Zerachiel ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ base มาจากของกันดั้มฮารุตนะฮะ ซึ่งหลักๆเลยตัวนี้จะมี ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็คือตัวแพ็คหลังแล้วก็ตัวหุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็จากที่เห็นทั้งหมดเนี่ย มันเป็นทั้งกล่องเลยนะ คือไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่เพิ่มเติมหรือว่าแยกย่อยออกมาอีกแล้วนะครับ ก็คือ หมดเนี้ยทั้งตัวเลยเนี่ย นี่ มันจะไปหนักตรงที่แพ็คหลังมากกว่านะครับ ฉะนั้น ทาง Bandai ก็เลยให้ฐานมานะครับสำหรับที่จะตั้งโชว์ได้นะครับ ถือว่าดีเพราะว่า มันไม่สามารถยืนด้วยตัวของมันเองนะครับ แพ็คหลังนี่หนักจริงๆนะครับ ตัวแพ็คหลังก็จะประกอบไปด้วยตัวยานนะครับ แล้วก็ตัว part อาวุธที่เป็น GN Sword Rifle นะครับ เป็นได้ทั้งดาบ เป็นได้ทั้งปืนนะครับ แล้วมันก็เหมือน GN Bit นะฮะ ก็ มันเป็นScissor Bit อ่ะ ก็คือเป็นเหมือนกรรไกรสามารถ กางออกมาอย่างนี้ได้นะครับ เป็นเหมือนกรรไกรได้ด้วยนะครับ สำหรับ จุดตัดอะไรต่างๆเนี่ย เนื่องจากว่า เกจเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดี๋ยว เกจเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็สีมันเป็นสีเข้มทำให้เห็น พวกรอยตัดอะไรพวกนี้ ชัดเจนนะ อันนี้ก็คือ ขัดออกไปแล้วนะ แต่มันยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆต้องการแก้ไขก็หา marker นะฮะ สีที่ตรงกันนะครับ มา แต้มลงไปเท่านั้นเอง เนี่ย เกจมันใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เกจใหญ่มาก คือเห็นได้ชัดเจนนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ชี้มั่ว <laughs> คร่าวๆนะครับ สำหรับในการตัดเกจก็ประมาณนี้ สติกเกอร์นะครับ ก็มีที่ส่วนหัวนะครับ แล้วก็สีขาวตรงพวกนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ กระโปรงนี่ผมแบบ ขัดใจอะ ขัดใจตรงกระโปรงนะ มันไม่ค่อยสวยอะ โดยรวมนะครับ ก็คือประมาณนี้ ไม่ได้มีชิ้นส่วนนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดนี้คือจบแล้ว ยกเว้นในส่วนของ ที่เป็นฐานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนฟอร์มนะครับเป็นเครื่องบินนะครับในโหมดเครื่องบินก็คือทั้ง GN Blue นะฮะแล้วก็ GN Sky นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู จุดขยับนะครับแล้วก็ในการเปลี่ยนฟอร์มนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะขอแยก ทั้งตัวนะครับแล้วก็แยกในส่วนของ แพ็คด้านหลังนะครับจะรีวิว แยกกัน จะเห็นว่าในส่วนของที่เป็นแพ็คหลังที่เป็นเครื่องบินเนี่ยจะเป็นชิ้นที่ใหญ่มากนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน container missile นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part อาวุธนะครับผม GN Hug Cannon นะครับซึ่งสามารถถอดออกมาเป็น ปืนนะครับ ปืนใหญ่นะตามชื่อของเขานะครับ ก็ กดมันตรงนี้นี่ก็จะมีด้ามปืนออกมานะฮะ มันก็จะสั้นๆทื่อๆไปหน่อยนึงนะครับ ตามนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับเหมือนกัน นี่ติดกับคืนไป ตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าเดือยมันเป็นชิ้นสีขาวๆใช่ไหม คือ ควรจะเหลาเดือยมาหน่อยนะครับเพราะว่าเดือยอ่ะ มันใหญ่ กว่าตรงรูที่เขาให้มานะครับมันก็เลยเป็นชิ้นสีขาวอย่างที่เห็นไป นะฮะ จุดขยับนะครับของตัว Hug Cannon นะฮะก็คือขึ้นลงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ตรง ในส่วนของคล้ายๆปีกเนี่ยก็ขยับได้นะฮะ หมุนไปมา นี่จริงก็คือหมุนได้รอบ แล้วก็ ท่อนที่เป็นในส่วนของ หัวเครื่องบินเนี่ย สามารถพับได้นะครับ อย่างนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ GN Sky นะครับถ้าจะเป็น GN Blue ก็แค่พลิกนะครับกลับไปตรงนี้นะครับเท่านั้นเอง นี่ แล้วก็จะมีในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือการ ขยับในส่วนของ ห้องนักบินที่เป็นในส่วนของเครื่องบินเนี่ย ขึ้นลงไปมาอย่างตรงนี้เนี่ยจะไม่เห็น part ชิ้นสีนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราขยับอีกอันนึงนะครับมันก็คือการ ติดตรงนี้ ก็จะเห็น ตัว part ชิ้นอย่างนี้แหละ ทีนี้ มันมีความจำเป็นขนาดไหนก็คือถ้าใครซีเรียสในการเปลี่ยนฟอร์มให้สมบูรณ์เหมือนตามคู่มือนะครับก็ ควรจะขยับตรงนี้ให้ตรงจุดนะฮะแต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียส ก็ทำแค่พลิกไปพลิกมาแค่นี้มันก็คือการเปลี่ยนฟอร์มของ2เครื่องบินแล้ว ต่อมานะครับจะเป็น part นะครับในส่วนของตัว GN Source Rifle นะครับ ซึ่ง สามารถจับตรงนี้นะครับ เป็นตัวดาบนะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้ เป็นตัวปืน ซึ่งตัวปืนเนี่ยเราจะต้องโยกตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นเหมือนลำกล้องตรงนี้แหละ แล้วก็ มีไกปืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น scissor bit นะฮะถ้าเราปลดแยก ชิ้นตรงนี้นะครับมันไม่ได้หลวมนะฮะแต่มันก็ไม่ได้แน่นนะฮะฉะนั้นเราสามารถ กดเข้ากดออกได้ ตรงนี้จะเป็น part ชิ้นใสสีฟ้านะฮะ นี่ มีมาให้ 2 ชิ้นนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับของในส่วนของ backpack นะ นี่ก็คือเฉพาะ backpack อย่างเดียวนะครับ โดยรวมเนี่ย ความสวยงามลืมพูดถึงอันนี้สติกเกอร์นะครับ ความสวยงามเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ มีแยกชิ้นมาให้นิดๆหน่อยๆนะ อย่างตรงนี้นะครับเป็น ชิ้นสีขาวนะฮะ นี่ เท่านั้นเองนะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว backpack ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นนะฮะ Zerachiel ในส่วนของหัวเนี่ยชิ้นเขา ผมจะเรียกว่าชิ้นเขาหรือเปล่า มันเป็นกันดั้มอะนะ มันก็ควรจะเป็นชิ้นเขานะครับ 4 ชิ้นที่อยู่ด้านข้างละ2เนี่ย ค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับ ฉะนั้น ก็เหมือนเดิมถ้าไม่ซีเรียสก็ติดกาวซะนะฮะ แล้วก็ ตรงชิ้น น้ำเงินเนี่ยคือสติกเกอร์นะครับ ก็ไม่ได้แยกชิ้นมาให้นะครับ เป็นสติกเกอร์แบบห่อนะฮะ ด้านในดวงตาเป็นสติกเกอร์นะครับ ชิ้นด้านบนเป็นสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังไม่มีสติกเกอร์ ชิ้นหน้าอกนะครับ นี่เขาก็จะเป็นแยกเกราะมาให้นะครับ กระโปรงอันนี้ไม่ชอบนะฮะ แล้วก็ชิ้นขานะฮะไม่มีชิ้นกระโปรงด้านข้างนะครับ กระโปรงด้านหลังนะครับเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะเพื่อติดกับเดือยตรงนี้เพื่อที่จะติดกับตัวของ backpack นั่นเองนะฮะ ขาด้านหลัง เหมือนอย่างที่บอกนะครับ เกจจะใหญ่มากนะครับ ก็ยังจะเห็น ในส่วนที่ตัดออกมานะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกจ ใหญ่จริงๆ แล้วมันไปเป็นกับ ชิ้นสีที่มันเห็นง่าย อย่างชิ้นพวกนี้ ชิ้นสีเทาอะไรพวกนี้ไม่มี จะไปโดนพวกชิ้นสีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มอะไรพวกนี้จะโดนเยอะอ่ะ มาดูจุดขยับนะฮะ ก้มขึ้นนะฮะ เอ้ย <laughs> ก้มลงนะฮะ เงยหน้านะครับ โยกไปมา ได้อยู่นะฮะ ทีนี้หมุนเนี่ยมันจะติดและ เขาเนี่ยมันจะไปโดนไง ต้องหมุนดีๆนะครับ ต่อมาชิ้นไหล่นะครับ ก็จะเป็นแบบ แนวในการติดไหล่ที่เป็นแนวลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นแนวเฉียงๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบตรงๆแนวนอนอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ในการหมุนเนี่ย มันจะแปลกๆนะฮะ นี่หมุนมันก็เลยจะไปติดตรงส่วนหัวอย่างนี้ นี่ หมุนมันก็จะเป็นแนวเฉียงนะฮะ แล้วก็ขึ้นลงอะไรตามนี้ ในการเปลี่ยนฟอร์มนะครับ เป็นตัว GN Sky GN Blue เนี่ย จะต้องปลดล็อกไหล่ตรงนี้ก่อนนะครับ โดยการกดตรงไหล่ตรงนี้นะ อาจจะลำบากนิดนึง นี่มันจะหลุดออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าจะไม่เหมือนกับไหล่ข้างนี้แหละ ที่ว่ามันจะมีพื้นที่มากกว่า ก็จะสามารถทำให้ยกอย่างนี้ได้ ถ้าเราไม่ปลดล็อกไหล่ มันจะยกขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่มีพื้นที่ เห็นไหมฮะ ต้องปลดล็อกไหล่ออกก่อน ต้นแขนนะครับ ก็หมุนได้เป็นไฮเกรดทั่วไปนะฮะ อย่างนี้ งอข้อศอกชิดตามนี้ ชิ้นหน้าอกนะครับ ขึ้นลงนะครับ นี่ หมุนไปมา แล้วก็ซ้ายขวา ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โดยปกติแล้วก็จะไม่ได้เอาไปขยับอะไร เพราะว่ามันจะไปติดตรงแพ็คนั่นเอง กระโปรงเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่ไม่ชอบนะนั่นคือบอกแล้ว แล้วก็หลุดง่ายด้วย นะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันดีไซน์มันแปลกๆต้นขานะครับ ขยับได้แค่นี้เองนะฮะ เตะไปด้านหน้านะครับ เตะไปด้านหลังนะฮะ ประมาณนี้ งอ เข่า นี่ แล้วก็ ข้ามมาที่ปลายเท้าเลยนะครับ ก็ต้องงุ้มลงได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นหุ่นที่สามารถเปลี่ยนฟอร์มได้นะ ชิ้นนี้ขยับได้นะครับ โดยในการเปลี่ยนฟอร์ม ต้องถอดเข่า ด้านหน้านะครับ อย่างนี้ ดันมันเข้าไปนะฮะ แล้วก็ ติดมันกลับคืนไปนะฮะ ทำมันทั้งสองข้าง นี่ ดันเข้าไป แล้วก็ติดกลับคืนไป งุ้มเข่า ติดชิด นี้ บิดแขนอย่างนี้ อันนี้ชี้ขึ้น ให้เป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างนะฮะ ขอปลดล็อก ไหล่ก่อน ปึ๊บ ก็ได้ประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ นำแพ็คของเราเนี่ย มาติด คืนไป แล้วนี่ก็คือฟอร์มคร่าวๆนะครับสำหรับตัว GN Sky นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย โอเค ถ้าด้านนี้จะเห็นชัด ทีนี้ต่อมา ในการตั้งฐานเนี่ย เราถอด ชิ้นนี้ออกนะครับ เราใส่ชิ้นนี้ กลับเข้าไป แล้วเราก็นำไปติดกับตัวหุ่น โอเค นี่ติดกับตัวหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าอยากจะเปลี่ยนฟอร์มเป็น GN Blue ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือพลิกนะฮะ เท่านี้ แล้วก็ เปลี่ยนชิ้นสีน้ำเงินตรงห้องคนขับที่เป็นในส่วนของเครื่องบินเนี่ย โยกไปมานะฮะ ตามนี้ ในส่วนของการติดอาวุธนะครับ ก็มีอยู่ 2 ชิ้นนะฮะ ตามที่บอกก็คือตัว GN Sword Rifle นะฮะ แล้วก็ตัว Hard Cannon คือสามารถถอดไปติดที่มือได้เลยนะครับ เนี่ยจบแล้วนะฮะ คร่าวๆนะครับสำหรับตัวของ ZERACHIEL นะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะ ได้รับการสนับสนุนจากทางร้าน Gunpla Village นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือว่าสนใจ ก็มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้ก็ขอให้มันบินแบบเอียงๆเนี่ยจะได้เห็นตัวด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวด้านบนด้วยนะครับผม สำหรับผมนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคที่ให้ฐานมา ถ้าไม่ให้ฐานมานี่ลำบากนะ เพราะตัวนี้มันยืนไม่ได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม